ผมนี่มีสัญชาตญาณนี่ลำมา20 ปีนี่ผมอ่าน เดาทางค่อนข้างถืกว่ามื้อนี้สิมีฝนมีลม ผม safe อยู่แล้วมื้อใดเป็นตามีฝนมีลมผมบ่ขึ้นอยู่แล้วครับปกติแล้ว เราเจอมาหลายครั้งแต่ก็รอดทุกครั้งนะครับ
แต่ตอนเนี้ยพี่กำลังทำผมอยู่
อืม
กำลังเห็นผม คือแป๊บเดียวจะได้เป็นยูเซียนแล้ว
อืม ปีที่แล้วก็อยู่อุบลแม่นบ่ก่อเออเราก็เอาฉากลงทัน
ผมเปียก
ครับซอยกันขึ้นฉากเอาฉากลง ครับพี่ทำไม่เป็นครับเพิ่นเฮ็ดบ่เป็น ครับกดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับผม เฮ็ดเบิ่งแล้วบ่ครับ ลองทำดูหรือยังครับลองทำดูนะครับลองกดลิงก์ที่ปักหมุดดู ลองดูแล้วก็จะเป็นนะครับบ่แม่นว่าเบิ่งซื่อๆโอ้เป็นตาบ่เป็นก็ บ่เฮ็ดบ่แม่นเดะ เฮ็ดเบิ่งซะก่อนคันมันบ่ได้จั่งว่าเฮ็ดบ่เป็นฮักน้อพร้อมปกป้องผู้ใดว่าใจเกินร้อยบ่ได้ขอบคุณแม่บังอรครับผม ผู้นำเก่งแล้วเราสนับสนุนต้องแกร่งเราผู้สนับสนุนก็ต้องแกร่งโอ๊ยขอบคุณนะครับ อืม มีคอมเมนต์นี่ผมชื่นใจมากเลยครับผู้นำเก่งแล้วเราผู้สนับสนุนก็ต้องแกร่งสู้ๆค่ะหมายถึงว่าแฟนคลับเราก็ต้องแกร่งคือกัน แอนมาไหมวันนี้มาครับผม มาครับ วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะครับ ผมก็กลับมาบ้านเพราะว่าเฮ็ดธุระนัดเฮ็ดธุระอยู่อำเภอเพิ่งแล้ว จักสิเป็นจั่งใด ก็สู้ไป คันแม่นปกติพาลูกน้องปิดวงแล้วอันนี้ก็ห่วง มันก็เพิ่งได้เฮ็ดงานย้านลูกน้องบ่ทันมีเงินเก็บเงินใช้ คันปิดวงไปก็บ่มีรายได้แม่นบ่ล่ะครับ เตรียมซ้อมก็พู้นเดะกันยาจั่งสิได้เปิดวง ปกติแล้ว ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ แอนอรดีแล้วมื้อคืน นั่งอยู่ในเต็นท์พระกับแม่จนว่าเก็บของเคลียร์ทุกอย่างจบ แล้วก็มีเจ้าภาพมาเซ็นสัญญาพร้อม เชื่อมั่นในผลงานของใจเกินร้อยอยู่แล้วนะครับ เพิ่นก็เลยตัดสินใจจ้างครับ
15 เมษายน